สบายดีวันนี้เอาสีผ้าไปใส่เบ็ดไปใส่เบ็ดไปใส่เบ็ดกันเลยเบ็ดมาหนีอยู่แถวตรงหน้าบรรยากาศด,ดีวันนี่ใส่เบ็ดตามคณนเนี่ยสว่าไปใส่เบ็ดกันไปนี่แหละนี่มองใส่ไปเลยเราว่าปาลาไหอยู่แถวนี้เบ็ดปลาไหลประมาณ

หลัง2สิเปื่อยๆก็สิเปื่อยๆโอเคนี่สิตั้งกล้องบนี้เด้อเพราะว่าสิใส่ ba lại đó ba dưới ba lại theo theo đông bưng qua mình không biết như thế thì bóc luôn và ba tí gì hải cần biết khó là khăn này ai bên đây thì bên đây

đây theo những lắm luôn ไ,ไปเรื่อยๆสํหรับเบดเนาะไปโดนปาเที่ไรสมม ใส้ตามข้างหน้าสองฟังใส่ตามข้างหน้าสองฟังเลยต้องใส่ลายบอลใส่ลายบอลปาดมือทันทีนเละไอตอสบายดยีด้วยสบายดี ที่หาปลาแถวภูมิปัญญาสบ,บานแถวเขตสบานแถวว่าสวนเขตบึงวะเนาะอ่ะจิกๆสําหับไส้เด็ด ใส่ทั้งหลังน้ำโอเคนี่ใส่เบ็ดไปเทียมห้อยซิฟหลังเดี๋ยวจะได้ฟาพยายามอีกจักหน่อยตอนนี้ป่านตอนชี้เทียงๆป่ากำลังกินนันนี่เนาะกินเบ็ดก็เช่นเดียวกำลังกินเขียดจะต้องเตรียมตัวลงพยายามตอนนี้ขึ้นไปพักเอาอยู่ทเทียงๆกันก่อนเทียงบนนั่น อีกแค่น้อยเพราขึ้นมาพักถ่ายอยู่นี่เนาะเจ้าหน่อยปลาถึงเม็ดเขาจังลบพยายามประมาณอีกจักซิปก่านาทีปลากินเม็ดไว้ช่วงนี้เนาะตอนนี้เขาเตรียมแสงไฟถ่ายเจ้าหน่อยปลาถึงเม็ดปลาเลยกินเลยก็จินถึงปูถึงกระปูเขาไปถึงกินกระปู Đấy. Hặt, hặt, hặt. Bít xe lái đây anh anh biết xe lái Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ โอ้สีจิ๋มมาคือล่มอืมสะเด็กินมป้าก็บ้นถือซ้ำนี่ดังไฟ่ว้ยแ่ะดๆนังมังกรมีกว่าพเราปลาเห่านี้ไล่เย ใช่้านพรกวัชแรงเ็ดนี่ประมาณเช้ากาลังกะได้กินปลาเลยที่เป็นตว่านี่ปลายาศยงดี่ ด้กินอยู่ดอกล้างลูกล้างลูกดังไฟก่อนโอเคสละขึ้นมาใส่นี่ทำสกินจนปลาถึงเบ็ดก็กองไฟเกิดห่าปฐมานอยู่ไหมเนาะ คือโจรเนาะไปกำลังหลบไปกำลังหลบเตรียมพร้อมเลยท่านที่ตรงหน้าสวยงามชุดเนาเตรียมพร้อมจะไปไปหาขวะตุ่นจะชี้ถึงบุถึงป่าน อันนี้เป็นบ้านบานเขาเองเนาะบ้านมววึงวะเพราะว่าบาัสไซเบ็ดแถวนี้นี่น,นี่เห็นบอ่อตงหน้าโอ้หนาขึ้นแล่ะแถววะชกใช้าตากแดดไล่อันนี้ห้องน้ำห้องระบายน้ำเป็ดน,นาแซงนี่อันนี้เห็นหานาแซงนี่อยู่นี่เป็นห้องลงมาจากฮะมึงวะฮ้องบัสไซเบ็สบัสไซเบ็ด,ยดอยู่นี่ฮ้องบัสไซเบ็ดเนาะประมาณ uh, สี่ถืออยู่ดอกปลา อันนี้นั่นเขาจะว่าปลากินเบ็ดดีอยู่แถวที่เนาะอาจจะลองพยายามบ้างอีกแป๊บนึงเดี๋ยวพยายามเด้อตอนนี้กองไฟเขาก็ลุกกระเถี่ยวหนอยเนาะถาแต่พยายามเบ็ดจะคิดถึงกระถึงขยัง่งหูอ่ะอีกสองนาทีเขาไปยายามเบ็ดเนาะโอเคเตรียมตัวหัดหนาจังหน่อย น่ะคักเจ้านายจ้านายลูกพยายามเบ็ดมันยานมันหนาแหล่นากรรมนาดำว่าจะคล้องกันแหล่อยู่แล้วนะผมมีเบียกเฮ็ดเฮ็ดกบูไปในห้องก็เลยบ้าใส่เบ็ดตามบรรยากาศของอาวิธี่ซีวิตชาวบ้านผู้ปัญญาเนาะเพราะว่าบริกิรเสี่กินึขายือเพิ่อนลายเพราะมาได้หาแต่ปลาเนี่ยแหละกินยวอพอกันอยู่น้ำเปล่าเฉยเนาะโอเคเกมพร้อมหอดย่ามย่ามอะไรบานนี้ พอดอีตัดต่อว่าเป็นหนึ่งชั่โมงผ่านไปเนาะสำหรับตัดต่อคลิป YouTube ตัวนี้หนึ่งชั่โมงผ่านไปเอาพยายามกันเลยย่านพี่ดองเอาถาก็เลยกดหยุดฝักซะก่อนเพิงเติบเมืงง่อยก็สิถ่าได้ไปเป็นไดเนาะโอ้หลังนี่เป็นไง โอ้ยเขียดบอลอนนี่เขียดบอลอนครับลังแรกมานอยู่บนนี้ลังสองมาเดี๋ดยวแต่กันเลยบระมาหลังนี้ลังนี้ดิลังนี้มาดอ้อ ล้งนี่มันไปนี่นี่นี่เห็นบ่าึคือกุฏิแบบห้อ,อกจุนเนานะ่าเนาะจุดไปล้างน,นี่ของหน่อยใส่อย่ามันหลุดกัดเลยกัดใช้เลยเดี๋ยวคอยเก็บเดี๋ยวคอยเก็บตำลัง mà lại đứa thì mà lại đưa, đưa mà lại tuần lưng này nó Lăng song say chú say chú nì bất thử thử tích hiện đấy Lăng 3 Hãy subscribe cho kênh Úi đi được chuyển cứ câu Lắng thi 4 Lắng thi xì, cứ thử tư chuyển anh lèng Lắng thi xì vô đó đi. Oh, โอเคที่สองเนาะนี่ตัวที่สองดังช่องังช่อช่าะตัวที่สองเค okay. ไป,ไปเลยเอาย้อมไปเรื่อยๆโอ้ยหลังนี่มันเครียดบอดทึบกลับไปกลับมาครั้งที่สี่ตายอ้เอาตายตายฉันว่าตัวเีงสงสัยตากแดดดน khó nhảy thế mà tay đấy tôi nhỉ Đặc đẹp luôn vô lại Tôi nhảy ý lý để xây cầu bụi Hãy bay ตล้วน,นี่เราจะเขียโก้ยังดีแล้นนวน,นี่ก็เขียดเนาะประมาณเขาตัดให้อยู่สามสิบนาทีเพราะว่ายามเบ็ดไก่จะหน่อยแต่ปลาสามตัวแต่ปลาสามตัวนี่พอดีขึ้นไปปีนเลย Okay. เพื่อสามตัวนี้พอได้แกวแรงเอาไปกินทั้งตัวหนึ่งเนาะกินตัวชิงเพียงเพราะว่าเ้ามาหน้า,าไมา่เขาเมื่อวานเนาะตีปลาอยู่หน้าเลยโอเคเดี๋ยวคลิปหน่าพาไปหาเบิ่งงนี้ม่คลิปนี้ปลาโอเคเดี๋ยวถักต่อไปกันเด้อ